มันใส่กัน
พี่พี่ยังไม่ได้กินเลยแบ็คเลย
ไม่เป็นไรพี่ผมกินไปเยอะแล้ว
ของแพงนั้นน่ะ
พี่กรณ์เมาคนเดียวแทบทั้ง
หิวข้าวทั้งวันวันนี้
แทบแทบทั้งขวด นกกินสองแก้ว
ขวดสุดท้ายอะลินหมดเลย
แต่ไม่มีเวลากินขับรถแล้วก็นอน
ได้นอนด้วยเหรอ
แม็กก็ได้ขวดเดียว
เกือบได้นอนจึ้งหนึ่ง
จึก มีจึกเดียว
ไม่มีใครให้นอนหรอก
แต่ไม่คิดว่าชีวิตปลาทูจะทำให้ชีวิตมีรอดได้อยู่ทุกวันก็เพราะปลาทูตัวนี้
ของนกยิ่งตึงตั้งแต่วันนั้นน่ะ เราก็ต้องไปหาวัดพระอาจารย์นอนสองชั่วโมง
มันเค็มไหม ถูกเค็มไหม
พวกคุณไม่รู้อะไรหรอกครับว่าชีวิต มันไม่ได้รันทดนะครับ แต่อาหารที่สามารถทำให้คนมีชีวิตได้ก็เพราะปลาทูนี่แหละ
เค็มไหม
ซุ่มเดินปะทู
ก็เหมือนโรงเรียนนะครับ สมัยแต่ก่อน
เกี่ยวอะไรกันวะ
ห้ามยุ่นแล้วอ่ะ
มีครูอยู่คนหนึ่ง พยายามจะสอนเด็กนักเรียน
ไปแล้ว
มั่วใช่ไหม
เกี่ยวอะไรกัน
ให้เป็นคนมีชีวิต
เกี่ยวอะไร
เกี่ยวกับปลาทูนี่เลย
ให้มีการศึกษา
ไปมั่ว
อ่าผมขอเริ่มเพลงนี้แล้วกันนะครับ
ปลาทู
สายลมหนาวพัดโบก
โอ้ ดีบ่
ผิวดูแลสวยใส เย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม
น่ามันน่าจะเกี่ยวกับปลาทูนะ
ตอนแรกทุกคนก็ไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวกับปลาทู
เอาจริงๆนะ มันน่าจะเกี่ยวกับปลาทูนะมันมีนะ
ก็เพราะเด็กเด็กนักเรียนสมัยแต่ก่อนเนี่ย กินปลาทู
ปลาทู
คือไม่มีกับข้าวอย่างอื่นก็ขอให้มีปลาทูตัวหนึ่งไปโรงเรียนก็เป็นอิ่ม
ไม่มันมีนะมิวสิกที่มันทำเป็นปลาทูอ่ะ
ทำไมพงศิษฐ์คัมภีร์ถึงแต่งเพลงนี้เกิดขึ้นมาโรงเรียนของหนู ก็เพราะว่าปลาทูที่อยู่ข้างบนหัวนี่แหละ
กิน มันกินไม่หมดมันเหลือแต่หัวกับก้างอ่ะเออ
อ่าผมยกตัวอย่างให้ดูก็ได้ก้างมันหายไปไหน
กินหมดแล้ว
ใครใครไม่เห็นความสำคัญของปลาทู
เอาจริงๆนะมันมีนะมิวสิกก่อนนะ ไม่รู้เพลงอะไร
แต่สุดท้ายปลาทูตรงนั้นหมดไปก็เหลือแต่ก้าง
โอ้
โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณคุณ
โอ้
หันมอ
ไม่ไหวแล้วพี่เอก
ง
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
โรงเรียนของหน
ไม่ได้แล้ว
จบจบจบ
ู